นี่ครับ ก่อนยอดกันคมครับผม ปลาปอปลานั้นหายากครับตอนนี้ ลอยมาตัวซ้ำปลาซิวไว้ยิ่งครับ ปลาบ่แม่นน้ำเด็กมือนี้ ปลากระหน่อยยิ่งกับบ่แม่นบัดนี้ อืม สวัสดีครับ ยังเลยครับ เพิ่งออกมาตอนบ่ายๆนี่
เป็นเป็นมู
เงียบหมดเลยปลาไม่ลอยเลยทุกคลองเลย ครับ น่าจะสักสองสามวัน ฮะ โอ้ย ว่าแต่เห็นวะ แหกเลยเหรอ
เพื่อใจเรื่องเราสองตัว
เออ เห็นแรงเขาท่อแล้วพี่
เรียบร้อยเลยดังโป๊ะนึง เอาข้อไง
<laughs>
ลูกดอกนอนแคเรียเลยเก็บเก็บหนัก แม่มึงให้ยิงเนี่ย ย่านมึงปีนไปปั๊บ
แม่นบ่น่ะ บ่ ถือคักคือนั่นแต่ว่าบ่แม่นวะ
มันอยู่หันแล้ว
โอ้ย กินมาอยู่บ่เนาะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยว <laughs> เขาเขากุ๊กค้างมาแล้วกัน
ป๊าดเต่าตัว
ได้เลย
ไม่มีตัวเลย เนี่ยตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับ ปลานั้นหายาก